สวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่ช่วงนี้ช่วงเช้านะครับ มีบ่อนี่แห้งนิดหนึ่งนะครับนะครับ นี่ยังปกติอยู่นะครับ เนี่ยผมจะเตรียมถังนะครับ ว่าจะเติมน้ำนะครับว่าจะไป หาลูกปลาไหลมาเลี้ยงดูนะครับ นี่ครับเชือกฟางผมเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เนี่ยช่วงนี้อากาศครึ้มๆฝนโปรยๆนิดๆนะครับอากาศจะเย็นนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะเติมน้ำนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูบ่อก็ยังปกตินะครับอาหารกินเหมือนเดิมนะ 3-4 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ เติมน้ำนิดหนึ่งนะครับ เมื่อว่าจะไปเก็บลูกปลาไหลนะครับตามข้างๆริมคลองนะครับ ที่ผมใส่ลานเห็นนะครับนี่บรรยากาศนะครับอากาศมันจะครึ้มๆนะครับฝนโปรยๆนิดๆนะครับช่วงเช้านะครับ นี่ครับตัดไปดูที่ฐานนี่ครับน้ำมันแห้งลงแล้วนะครับเนี่ย น้ำมันแห้งลงแล้วเนี่ยมันจะแอบข้างๆนะครับ นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ ไอ้ตรงนี้รันผมก็ยังใส่อยู่นะครับ3 เดือนกว่าแล้วยังไม่เก็บนะครับ นะครับเดี๋ยวนี่ครับ เนี่ยมันอยู่แอบข้างๆเนาะ แสงฟุ้งเลยครับเดี๋ยวปรับแสงสว่างนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย ครับ มีใบไม้มีอะไรนะครับเนี่ยนะผมเดินเดินเหยียบเหยียบดูยังนิ่มๆนะครับเนี่ยครับ ยังนิ่มๆนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเคลียร์ดูนะครับ ลูกปลาไหลเยอะนะครับตอนที่ผมใส่รันอยู่นะครับลงใส่แล้วยังเห็นนะครับ เลยผมจะเลยมาเคลียร์หานะครับ ว่าจะลอง เลี้ยงดูสัก10 ตัวนะครับ ผมกะว่านะครับว่าจะลองฝึกให้อาหารเม็ดดูนะครับ ผมเอาไม่เยอะนะครับผมเอาแค่10 กว่าตัวนะครับ นี่ครับเนี่ยประมาณนี้ครับมัน เท่าที่ผมผ่านมาเนี่ยผมเห็นเยอะนะครับลูกปลาไหลเยอะ นี่ครับเนี่ยต้องแอบข้างๆแบบนี้นะครับ ต้องคอยหาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอทีเดียว 5-6 ตัวเลยนะครับมันจะเป็นกลุ่มนะครับ นะครับนะค้นไปเรื่อยนะครับ นี่ครับเจอแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะเล็กๆนะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นวิ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะเลยเนี่ยผมยังไม่ได้จับนะครับเลยเคลียร์ให้ท่านดูก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เยอะมากนะครับตอนที่ผมใส่ลันอยู่ ในเวลาเดินเหยียบโลอะไรเห็นลูกปลาไหลมุด ที่ขาที่ผมเหยียบอะไรเนี่ยครับเห็นวิ่งเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนี่ยเพราะว่าดูแล้วเลยผมเลยทดสอบอยู่นะครับ เลยหาลูกปลาไหลมาเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยขยับนิดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เลยผมว่าจะจับไปสัก10ตัวนะครับเนี่ยมองเห็นไหมครับชัดๆนะครับเนี่ยครับ นะครับเนี่ยวิ่งไปแล้วนะครับอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวจับเดี๋ยวสรุปอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวจับก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากจับมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยผมก็มาเนี่ยมาใส่นะครับแล้วก็เชือกฟางนะครับแล้วก็วางนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสายอาจจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับ ผมว่าจะลองทิ้งไว้สัก1คืนหรือ2คืนนะครับว่าจะลองให้อาหารเม็ดดูนะครับ คือทดสอบดูนะครับ สายอาจจะไม่เท่ากันนะครับมันมีเล็กกลางใหญ่นะครับ ผมเอาไม่เยอะนะครับ10ตัวเห็นนะครับ ก็จะลองดูนะครับ ได้มาก็ขังไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้สัก2คืนนะครับเดี๋ยวลองให้อาหารเม็ดดูนะครับ นี่ครับผมก็แค่นี้นะครับผมจะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวงบอจิ๋วนะครับเนี่ยที่ท่าน FC ถามมาว่าเราถ่ายน้ำแบบไหนคือแบบผมก็เติมน้ำให้เต็มนะครับเนี่ยกำลังใส่สายยางบอที่3นะครับ คือใส่เต็มให้มันล้นออกนะครับ เนี่ยเพราะว่าเนี่ยครับมองเห็นไหมครับเนี่ยมันจะระบายออกไปเรื่อยๆนี่ครับ เนี่ยวิธีการเติมน้ำของผมแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเติมน้ำเยอะๆให้มันระบายออกนะครับ นี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็สายยางกำลังเติมอยู่นะครับเนี่ยกำลังเริ่มไหลออกแล้วนะครับ คือก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อาหารก็ 3-4 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอเดือนมีนาเป็นต้นไปนะครับมันจะวางไข่ครบทั้ง5บ่อหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่างเปรผสมปูน4บ่อนี่ก็ เนี่ยผมก็เลยเดินมาดูนะครับเนี่ยน้ำก็ยังขาวๆอยู่นะครับ บ่อนี้ก็เหมือนกันนะครับ 3-4 วันก็ให้ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูในที่วางไข่นะครับ นี่ครับยังนิ่งอยู่นะครับ นี่ครับเนี่ยยังนิ่งอยู่แบบนี้อาหารหอยเชอรี่ก็วางไปเลยนะครับ 3-4 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ลูกวัววิ่งมาเลยเหยียบนะครับ นี่เห็นรอย นะครับ นะครับอันนี้ก็ดูแล้วครับนี่ข้างในนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะยังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับอาหารก็ ผมเคยให้แล้วผมสังเกตดูมันก็ออกมากินนะครับ ถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวเปิดดูนะครับนี่ครับ นี่ครับยังปกติอยู่นะครับยังอยู่นะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สรุปแล้วทั้งอ่างเปเนี่ย5 4 บ่อนี่ก็วางขายครบทั้ง4เลยนะครับที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวช่วงเดือนมีนา เนี่ยครับเดี๋ยวจะดูต่อไปอีกนะครับเนี่ย4บ่อวางครบวางไข่ครบทั้ง4นะครับ สี่ถังนะครับ ดูแล้วก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูก็ไม่มีอะไรนะครับ เลยอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางคืนเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับนี่ครับ อาหารลูกปลาไหลนะครับวงบอจิ๋วนะครับแล้ววงบอปูรวมกันนะครับ นี่ช่วงกลางคืนผมจะให้อาหารเม็ดนะครับ นี่ครับนี่ครับเนี่ยผมเทไปเลยนะครับนี่อาจจะเทไปเยอะไปหน่อยนะครับแต่มันก็เห็นออกมากินนะครับ นี่ครับ เพราะว่าที่มันทิ้งช่วงไปเพราะอะไรเพราะว่าผมมัวแต่ หว่านข้าวนะครับข้าวนาปรังนะครับ เลย ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ท่านดูนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเนี่ยมันเห็นออกมากินนะจิ๊บๆนะครับมีบางตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับบางตัวก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ นะสวัสดีครับ